สวัสดีครับ อยู่กับคุณครูครับผม อันนี้ก็ใช่ป่ะตัวเอง
กระชาย
ครับผมมื้อนี้ก็
รู้เลยเมนูหยัง
เฮ็ดหยังก็ เมนูหยังมื้อนี้
ขนมจีน
ขนมเส้นนะครับมื้อนี้ขนมเส้น
เมนูโปรด วันหยุด
อยู่หม้อกระทะไฟฟ้าคือเก่าแล้วครับผม
แซ่บคือเก่าแต่ว่าบ่แม่นปลาทูเด้มื้อนี้
แซ่บคือเก่า เป็นปลาทูมันเป็นปลายาง
ปลากาไข่
กระทะไฟฟ้าคือเก่าแล้วครับผมปลากามาตาบ้าน
ภาษาไทยเอิ้นปลาหยังวะ
ปลากา
กาบ่
ถ้าจะเกินปลากาคือเก่าหรอ
มันบ่แม่นปลาเค็งปลาหมอเดะ มันเป็นปลากา
มันปลาเค็มผมปลากามาตาบ้านครับผมโอ้ยสามตัวสดๆพ่อแม่พี่น้อง
สามตัวสดๆเลย พี่ตำน้ำยาป่าคือเก่า
ตำน้ำยาปลาด้วยครับ
ใส่บักพริกอัน อันบักพริกกะเหรี่ยงบ้านเรา
บ้านเฮาครับผมหน้าปลาแดกเยอะจังหน่อย
อุ้ยหอมอัน ใบบักกูดเว้ย
กระชายพร้อมเนาะเอ้ยครับผมเปื่อยละ
อืม อุ้ยไข่บ่นั่น
อืม มันจะไข่ครับผมจวด
มาจากบ้านเนาะ
ปลามันจะขึ้นน้ำเปล่าเลย
อืม
ครับ
นี่คือมือแกะ
แกะใส่โคกใส่สากครับผม
ปลาบ้านเรานี่แซ่บกว่า
พี่เด้ปลาธรรมชาติเนาะปลาบ่ได้เลี้ยงเนื้อปลา
อืม
ที่ใส่ขนมเส้นใส่โคกไปเด้กลางออกก็ดีเก็ดออกก็ดีเนื้อปลาปลาเอาไข่ใส่น้ำเลยเนาะ
อยากกินอะ
มา
อยากกินนะเอาไว้ให้นำแหน่เด้อ
อื อหอมไหมเอาไว้คุณครูซะ
อยาก
อยากกินก็ต้องกินตัวเนาะกลางมันออกต้มใส่แต่ปลาแดกกับหอมพ่อแม่พี่น้อง
ท่าเบิ่งตอนแล้วพู้นล่ะ
ครับสวัสดีครับผมอยู่กับวันฉลองแซ่บเวอร์ครับมื้อนี้กว่าจะเสร็จนะครับกว่าจะทำภาพที่สวยงามแบบธรรมชาติแบบบ้านๆนะครับผมครับมื้อนี้ก็ขนมเส้นคุณครูเฮ็ดเองขนมเส้นน้ำปลากานะครับน้ำปลากาปลากาพอสมัยตะบ้านโอ้ยอลังการ
เจียวน้ำไป
อ่าผู้สวัสดีค่ะเนี่ยยังไม่ไกลไหมยังมาพี่
สวัสดีค่ะ
ยังไม่พี่ใกล้ๆเขาพี่ใกล้ๆกันเลย
เห็นอยู่ดอก
พี่พ่อแม่พี่น้องโอ้ยกูแต่มันให้ผมหลายครับผมก็ที่กินแบบบ้านๆแบบสลวดแบบผมนี่แหละเด้อครับผมโอ้ยคำตาสวดพ่อแม่พี่น้องอืม
แซ่บบ่
อืม
ขนมจีนพี่แนวเขามัก ไข่ปลา กินข้าวก่อนเด้อ
อืมเอาต้องตัว
ถ่ายรูปให้นะ
กูยังไม่นะเบิร์นหนังกูไม่ไม่อืมเห็นไหมไม่อืมยังไม่อยู่มา
เออเขากินข้าวก่อน
บอกยังไม่อืมอืม
เบิ่งของเขาคนน่ากินเลยอ่ะ
ของกูมีใครพร้อมของกูมีใครพร้อม
มันมีไข่ปลา
โอ้บักพริกหน่วยถึงหลายหน่วยอยู่เขา
เมนูโปรด
ข้าวปุ้น
ข้าวปุ้น ปุ้นงานบวช
อืม
แต่กินบ่อิ่มดอกเป็นต้องกินเป็นกิโลพุ่นนะข้าวปุ้น
พักหนึ่งดอก
อืมครึ่งโล
อืม
น่ากินเนาะของเขาอ่ะ
โซฟา
ใส่ร้านที่เหลือนี่เด้อ เพิ่มอีก ปากข่อยคือบ่มี แต่ลืมเสื้อนั่นมาให้เขาด้วยนี่ ผักชีลาว
นี่ เอามึงไปก่อน พออีตัวครับมันได้เข้ากันเนี่ย
ใส่น้ำปลาแดกหลายเทื่ออยู่เด้อ
บ่
มันเลยสิเข้มจังหวะ
บ่เข้มอ่ะ ครับ
กินข้าวกับไข่นะ
อืมตัว
อืม มันอ่ะ
จับปะไข่ปลา
อืมกินข้าวน้ำไข่
จับแล้วไข่ปลากาจับ ผมว่ามันกับโซฟาสำหรับผมนะครับกับของกำน้ำคุณครูยังไงกิน อืม
ความฝันเขาด้วยนี่
ยัง
เปิดร้านข้าวปุ้น อยากเปิดอยากเปิด
ความฝันเขาจะเปิดร้านขนมเส้นนะครับนะ
อยากเฮ็ด ขนมจีนบุฟเฟ่ต์
บุฟเฟ่คุณครู เขาจะเป็นเนี่ยเขาจะเปิด มีตั้งสามน้ำยาสี่น้ำยาเนาะ
แต่ว่าบ่มีเวลาขาย
บุฟเฟ่นี่บุฟเฟ่ผัก เห็นมั้ย
อืม บุฟเฟ่ต์ผัก
บุฟบุฟเฟ่ผักนะครับผักหลายๆคันสิคันสิ
คือย่ายนั่นไหม
อืม
ที่เอียนยวนยังวะ
ไปเฮ็ดได้เด้พูดถึงคุณครูเฮ็ดได้เด้
อืม
สิลองเบิ่งบ่บุฟเฟ่ผักมา
ตอนนี้บ่มีเนาะ
อืม
เป็นน้ำยาแซ่บๆ สามสิบบาท สามสิบก็พอแล้วสามสิบสี่สิบบาท
อืม อืม
ของโปรดเขาแล้วก็เขาต้องข้าวปุ้นเส้นน้อยๆอืมมันจังแซ่บ
อืมมันเดือดหน่อย นี่ก็นี่ก็ถือว่าแซ่บเนาะ
นี่ล่ะข้าวปุ้นเส้นน้อยมันแซ่บ
โอ้ สุดยอด
แต่เป็นบักพริกอัน เครื่องแกงบ่แม่นใส่เครื่องแกง เขาอะ
บะเขือเนี่ยแซ่บแล้ว ยิบมาคนนะ
หึ
บะเขือ นี่ผักไปเลยผัก เอาบักแตงไปเจอ
บ่ถ้าเขากินข้าว
ล้างแล้ว
ไข่ปลา
แซ่บมันเจียม ผักหลายๆมันสิแซ่บนะครับขนมเส้น พวกขนมเส้น บ่แป้งผักนี่แซ่บเลย ร้านใดเขาจับผักหน่อยๆนี่เว้ยแนมหน้าแม่นแม่นนี่จังเลย
ลืมเครื่องแกง ใส่ปลาใส่หยัง
อืม เอาไม่ติ๋วนะ หลายพดเลยเขาทุกกันเลย <laughs> ทุกกันเลยพ่อแม่พี่น้อง
ก็เต็งกินข้าวก่อนเนาะ
อืม นี่ก็ถือว่า
ทาน
ผ่านเนาะ
จวดจ้าดแซ่บ
ฝีมือคุณครูเฮ็ดที่เรา
น้ำยาปลานี่ บางคนก็บ่มักบางคนก็มักกะทิ แต่ว่าเขาบ่มักเป็นคนบ่กินกะทิ
บอกพริกหน่อยโอ้ยเนี่ย อืม เนี่ย เสียดายของ มัน
ไปวะ
พอเลยเบิดเครื่องทานหรอ อ้าว
อืมมัน
อืม
มัน
ไข่ป่าน
อืม
โอ้ถือว่าพริกหน่วย สวงเลยครับพ่อพี่น้อง สร้างเมาเลย
คือกัน
เผ็ดเด้อพริกบ้านเฮาเนาะ
อืม
พริกนี่ว่ะ
แล้วก็เรื่อง
พริกกระเรื่องบ่
อืม มันบ่มีสีแต่ว่าสีสันบ่งามแต่มันเผ็ด บางคนเขาก็มักตำ บักพริกเอง ให้ไปแล้วก็
เอาคลิปนี้เอาไว้ซ้ำเนี่ยเนาะน้ำยาขนมเส้นกันแบบบ้านๆกินกันแบบบ้านสองตายายเราครับผมฝากกดติดตาม subscribe เคาะกระดิ่งให้ด้วยนะจ๊ะ
ห้าหมื่นแล้ว
ห้าหมื่น sub แล้วครับส่ง YouTube ก็ได้
ไปเรื่อยๆ
เบิดแล้วครับผมเอาคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ครับสวัสดีครับ